นี่แหละคือความแสบของเขา แสบทุกคนแกงทุกคน แกงอาจารย์นักดนตรี นกปายเนี่ย สไตล์นี้แล้วเวลาเขินเนอะ ก็จะแกงหมดไม่รู้จะเล่นอะไรไง คือถ้าเขาเล่นกลับระวังตัวด้วยนะ แกงมาแกงกลับไม่โกง วันนี้เป็นงานเอ่องานของเนตตี้ด้วย แล้วด้วย แล้วเวทีเนี้ย มันมีหลายวันเนี่ยทุกคน แล้วมันมี เอ่อ นักร้องเบอร์ใหญ่ๆเขาขึ้นด้วย แต่มันเป็นคนละวันกัน ขึ้นเวทีนี้แหละ แต่มันเป็นคนละวันกัน เอ่อ ไม่ว่าจะลำไยมนแคนแก่นคูน แต่จะบอกไว้ว่า เหมือนที่ปายจะพูดอะ ราคาบัตร มันคนละราคากับนุกปายไง บุ๋มเชื่อว่าถ้าราคานุกปายนะ ประมาณเท่าของพวกเขา อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะ พูดถึงว่า ของน้องมันแพงจริงทุกคน ถ้าเหมือนแบบไม่รู้นะ อันเนี้ย ถ้าเป็นเหมือนของพวก ที่เป็นหมอลำเป็นอะไรแบบเนี้ย คนน่าจะไปเยอะอ่ะ อืม เอาจริงนะ ของน้องมันราคาหลักพันนะทุกคน ไม่หลักพันก็หลักหลายร้อยไง ไม่ใช่บัตรละร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างน้อยต้องห้าร้อยขึ้นน่ะ ของน้องอ่ะ โต๊ะละสามพันสี่พันอย่างเงี้ย โต๊ะหนึ่งสามคนสี่คนอย่างเงี้ย อืม ก็ถือว่าราคาสูงมาตลอด คือน้อยมากที่คอนนุกปายจะราคาห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีราคานี้ไปเหอะทุกคน ไปเจอน้องไปเหอะ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีเลย ถ้าอย่างของราคาของอื่นๆเขาก็ หลักร้อยอะเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปรียบเทียบนะ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วแบบ อยากให้มันราคาประมาณนั้นไง เรื่องของเรื่องอะอยากให้มันราคาหลักร้อยเหมือน อย่าพูดเลยเดี๋ยวดราม่าอีกเนี่ยดูความน่ารักของเขาทุกคน
ดีเจเนตตี้สียุกิวด้วย เฮ้ย เย้เย้เย้แน่นอนเย้แน่นอน รับเชิญรับเชิญอาจารย์ปีชาผัดไผ่และ หมอปลาตำสาร อ๋อนั่นหมอป๊อปเหรอครับ
วันนี้มีคนดังมาเยอะมาก
อ่าใครบ้างครับ
ปีชาปัดภัย
ครับผม
เนตตี้ทอมบอย
อ่า
หมอปลา และก็ใครรู้เป็นสเตฟาน เอ้าสเตฟานนั่นน่ะ แล้วก็เบียร์พร้อมพงษ์โอ้โหเยอะมาก และ
เฮ้ย
วงนี้มีแต่คนดัง อันนี้นักร้องครับ
เฮ้ยมันเป็นนักร้องหรือนักนักเตะ
ซองเฮงมิน
ฮะ
เอ้า คุณไม่เชื่อคุณ search ดูในโทรศัพท์ ซองเฮงมิน นักเตะซองเฮงมินเนี่ยหน้าคล้ายมันไหม ดู search ดู เหมือนกันมาก
แล้ว
ฮะ อันนั้นซองเฮงมิน เฮ้ย มันจังไรวะไอ้ว่าอยากเล่นวะนั่นแม่ไอ้ดา
อ๋อแล้วคนที่ใส่แว่นนั่งอยู่ริมสุดเหรอครับใครครับ
ครับ ใส่แว่นอันนี้แป๋งหลายเมีย เห็นเอาลงติ๊กต็อกล่าสุดไปครับแล้วล่ะไอ้แป๋งจักอีหยังจักเห็ดหยัง ล่มยางแลนล่มยางล่มไปทั่วไปที่
มันคือการโปรโมทของเขาครับ
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วที่หนึ่งของวันนี้ก็ยกให้เขาล่ะนัตตี้ทอมบอยเขาหล่อที่สุด
ผมไปงานมาประมาณหลายงานมากนะครับ
ถึง ครับ
แต่งานนี้งานแรกที่ได้กินน้ำ
ใช่ครับ
เย็นๆด้วย
ที่ผมชมไปเมื่อกี้จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ชมเอ่อออกจาก ใจหรอกครับย่องไปซื้อหรอครับ
โอ้พี่นี่เก่งมากนะครับ สุดยอดมาก
เอาแสดงว่าเมื่อวานเนี่ยพี่พี่มนแคนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ บอกแม่มันเขาบอกกัน พี่มนแคนมาเมื่อวานทุกคนมีใครได้มาดูพี่มนแคนไหมฮะ
ใช่
พี่มาเหรอเป็นไงบ้างคนเยอะไหม
เนี่ย
อะไรนะ โอ้ยเยอะอยู่เยอะกว่านุกปลายอยู่ว้ายเราคือบอกของสัน
ก็พูดถูกพูดถูกพูดถูกว่า
เหรอ เพราะพี่พี่มนแคนน่าจะเต็มนี่เลยแหละ ก็มีโอกาส มีโอกาสจะได้ไปดูพี่มนแคนอยู่แต่ว่าวันนั้นพี่ป๊อปไปใช่ไหม
อ่ะ เขาบอกว่า พี่มนแคนเนี่ย
ครับ
อ่ะ อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เอาเอาเอาพูดดิอะไรนะ
พี่มนแคน บัตรประมาณนึง
อ๋อ กูขึ้นเหนื่อยอยู่ด้วยนี่ เอ อา พอแล้วครับเดี๋ยวอยู่อีกจักน้อยคอยสิลองเปิดอัลบั้ม วันนี้เจอกันแน่นอนครับ เอ๊สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ วัดกิโลมาเสียเงินนะวัดกิโล แต่น่ารักนะครับมารอบก่อนพี่ๆก็เต็ม เอ้ยไอโอมเอ้ยไอโอมไม่ได้มาป่ะไป มึงตีกลองกูตีว่างัน เฮ้ง โอ้โหเกือบกูเข้าจังหวะไม่ถูกเมื่อกี้ เอ้ยไปไป ว่าครั้งที่เรามาตอนนั้นมันมีตึกอันนี้หรือยังวะ มีเหรอ หรอวะ คือจังโบมี่คือจังคนสั่งไม่นี่นะ บอออกมากูลองเบิร์ดอัลบั้มไม่เลยเด้ อ่ะมึงตีมาเพลงสักเพลงใช่ไหม ลองเล่นคอนเสิร์ตย่ำนี่จะเป็นยังล่ะฮะ เอา แค่ยังเอา อ่ะเพลงหวยเพลงหวยเพลงหวย อุกแถบสวอย